ເມືອງປາກເຊ ເຮີ້ຍ ບໍ່ແມ່ນລະ
Come and get it.
ອ່ະ ສະບາຍດີເນາະ ມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ ໂອ້ ຕາ ມື້ທີສອງເນາະ ໜ້າຂາວປານວັນ ມື້ນີ້ຊິພາໄປ ເອີ ພູ ວັດພູເນາະ ວັດພູ
ตอนนี้มื้อนี้เราเบิ่งคลิปอยู่หน่อยก็ได้
ເນາະ ຄລິບເຈົ້າຂອງ ເຮົາຊິພາໄປ ເຊິ່ງໄລຍະທາງນີ້ກໍບໍ່ຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າທາງໄປເນາະ ຫາກຊິໄປເນາະ ແບບຄືບ້ານເຈົ້າຂອງແລ້ວນະ ເອີ
เดาไปเนาะ
ໃຫ້ບ້ານເຂົາອາຍໂລດນະ ໄປເບິ່ງກັນເນາະ ທ່ຽວດ້ວຍງົບເທົ່າໃດວະ ຕັ້ງງົບມື້ນີ້ເອົາສາມສິບພັນເນາະ ໄປວັດພູເນາະ ມື້ວານນີ້ໝົດຢູ່ສິບພັນເນາະ ໃສ່ນ້ຳມັນເຄເນາະ ໄປເລີຍ ເອີ ບໍ່ແມ່ນແລ້ວເນາະ ດຽວເຮົາຊິໄປເອົາລົດຈັກກ່ອນ ບໍ່ມີລົດໄປຕອນນີ້ເນາະ ຕອนນີ້ເຮົາກໍຊິໄປເອົາລົດເນາະ ບໍ່ບິເອົາ ບໍ່ໄດ້ເອົາເສື້ອແຂນຍາວ ເອີ ໂຊເຟີເນາະ
ใช่
ດຽວໄປເອົາລົດຈັກເນາະ ເພາະວ່າຊິເດີນທາງດ້ວຍລົດຈັກຫັ້ນນະ
กำลังขายรถแล้ว
เดี๋ยว มันรถไปดู
แม่นบ่เลย เขาให้ย่างเข้าไปจัก
เด้รถจอดอยู่
ฮะ โอ้โห จักโมงวะนี่
อืม เข้ามาจักชั่วโมง
ฮะ
ออกมาสิบโมงเนาะ
อ๋อสี่โมงตอนนี้ก็สิบเอ็ด
สิบเอ็ดโมงแสดงว่าใช้เวลาเดินทางอยู่
ชั่วโมง ชั่วโมงกว่า
หนึ่งชั่วโมงเนาะในการแต่ว่าเราบ่ได้ขี่ฟ้าวเดะ
ๆเราขี่ชิลๆเนาะ
ขี่ชิลๆเนาะ นี่เนาะคือปีเนาะ ทางหลังจะเป็น แผนที่ นำเที่ยวต่างๆนี่แหละ
อ่าฮะ นี่เนาะ อาจะขึ้น คือว่าเข้าห้องน้ำจ้ะ
รถเด้อ
คันนั้นบ่
คันนั้น
อืม กำลังขึ้นเทิงภูเนาะตอนนี้ หัวยองหมดแล้ว ฮอดแล้วเดะนี่
เดี๋ยวอะไรเงี้ยเขาย่างขึ้น
เออ
อ่าได้ละ
ได้ธูปไปไหว้แล้วเนาะ ได้แล้ว
อันเนาะเพิ่นก็จะมีบริการขายธูปหรือว่าขันหมากเบ็งอยู่ทางลุ่มนี่
อ่าฮะ
อันหนึ่งชุดหนึ่งสิบพันกีบเนาะ
บูชาเนาะ เป็นจั่งใดแหน่เนาะตอนนี้
เมื่อยเนาะ
<laughs> โครงการร่วมมือลาวอินเดีย โครงการสำรวจวัตถุโบราณอินเดีย อืม
เมื่อยแล้วพักแล้วเนาะ
ครับ
โอ้ย เอาพักกันเนาะ อึ
นี่ก็จะเป็น หินนี่ก็เก่าแก่แรงเนาะ สังเกตได้เนาะ
ตอนนี้รู้สึกว่าเมื่อยแรงเนาะ
สภาพ
คาดว่าสิบ่รอดแล้ว โอ้ย อ่ะ เราสิบืดมันเหาะเนาะจนได้บูชาเดี๋ยวจั่งสิลงมาถ่ายรูป แต่ตอนนี้
พยายามเนาะ
หัวต่อหัวต่อเมื่อยนะ
สิพยายามไปฮอดจุดหมายเนาะ เป็นจำปาสี่ต้นเนาะ เราก็บ่แน่ใจว่าที่เกี่ยวข้องกับวรรณคดีที่เราเรียนบ่เนาะ <laughs> แต่ก็เป็น
แต่เห็นมันสี่ต้นข้างเรียงข้างกันซื่อๆหรือถ่ายเอาเนาะ อันนี้
<laughs> เกี่ยวกันอยู่เนาะ
บ่แม่นว่ารู้ดอกเห็นมัน
เห็นมันยืนสี่ต้น
เรียนเออสี่ต้นเรียงกันคือ บ๊อบบี้เพิ่นก็มากราบแล้วเนาะ เบิ่งก็คือสิขอให้มีผู้สาวหั้นแหละบ่มีหยังดอก เพราะว่าผู้สาวรักผู้สาวหลง อันนี้ก็จะเป็นการขายต่างๆ แล้วเราก็สิพิชิตขึ้นทางเทิงเนาะ โอ้เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้ ตอนนี้เนาะ เฮาสิบ่เว้าเนาะเฮาสิแต่เฮ็ด เสียงให้เบิ่งเลย โอ้ มาแล้วมาแล้ว โอ้ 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 เอ้าบ่บีเสีย โอ้ย เมืองปากเซ เฮ้ยบ่แม่นละ
อยากจะภาษา
พูดเนาะบ่อนข่อยอยู่ครับโอ้ย เห็นบ่พุ่นน่ะ เฮ้ย เบิ่งระยะทางสิขึ้นอีกเนาะ โอ้ยจะได้
เมื่อยเนาะสมใจมาอีหลีมื้อนี้ถือว่า ถึงเป้าหมายที่เราคาดหวังไว้ว่าจะขึ้นภูให้ได้ แต่ก็สุดยอดแล้วมื้ออื่นเราจั่งสิพาไปแบบบ่อนที่แบบเย็นๆเนาะ
เย็นๆเนาะ
มื้อนี้มันร้อนก่อน
อันนี้ยังบ่เย็นยังบ่เย็นบ่อยๆแล้วกูเลย โอ้ยขี้งอตอนลงนี่เนาะ
ตัวนี้ว่าเขาถ่ายอยู่ลุ่มอยู่ลุ่มเด้อ
เดี๋ยวจังได๋ให้บ๊อบบี้ไปพาเลาะชมเนาะ
เนาะ
กลับไปก็ยังถ่าย
<laughs> ถ่ายเบิดเนาะจังหวะนี้ สิพาเลาะ เนาะหลังจากเซามีแรงแล้วคราวหนึ่ง เราสิพาเลาะเบิ่งบรรยากาศ โดยรวม
เฮ้ยลงทางนี้ก็ได้นะบ๊อบ
นี่คือ ได้
โอ้
มันเป็นสูงนี่แหละ
สิง่ายกว่ากันบ่จ๊ะ
บ้า
กิ่งลงโลด
โอ้โหความ
สิพามาซุ่ม ทางเทิงนี้เลย
วิว วิวทิวทัศน์เนาะ
โอเคโอเคอันนั้นน่ะ
ตอนนี้ไปไสก่อนเนาะ
เอาไปเบิ่งกันน่ะฮะเห็นบ่พระ ในกล่องหินนั่นเนาะ
เออจักหน่อยจะสิพาไปเบิ่งเนาะ นี่เนาะ จะเป็น โขดหินเนาะ เป็น
นี่เนาะอาชีนำมาเบิ่งเนาะ
<laughs> นี่นะ ทางในเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะโขดหินต่างๆเดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งรูปปั้นเอ้ยรูปแกะสลักสร้างอยู่ก้อนหินก้อนนั้น นี่นะจะเป็นแผ่นศิลาแล้วก็แผ่นหินที่เพิ่นแบบ
ไว้ก่อสร้าง
แบบไว้จะก่อสร้างเนาะ นี่ เบิ่งจากรูปทรงแล้วเนาะนี่
จะเป็นเสา
เป็นการ เป็นการแกะสลักผาโขดหินที่แบบ ใหญ่เนาะ นี่เด้ นี่เป็นการแกะสลัก รูปช้างเนาะอยู่เทิงหินเนาะ ก้อนหินศิลาขนาดใหญ่เนาะ
เอามาเอามา อ่าเนาะ ตอนนี้เราพามาเบิ่งอันพวกโงนหินหยังเรียบร้อยแล้วแล้วสิพาไปเบิ่งอัน แบบเป็นวัดเก่าวัดแก่เป็นแบบพระบูฮานหยังต่างๆสมัยแต่กี้หั้นนะเราสิพาไปเบิ่งแหละเดี๋ยวนี้เราได้ยินเสียงน้ำตกเนาะฟังกันเบิ่งดู
อือฮึ อืม
ฮะได้ยินบ่ข้อยก็ยังบ่ได้ยินเนาะ <laughs> เดาซื่อๆคาดว่าสิมีน้ำตกเนาะเฮาสิพากันไปเบิ่งเลยเนาะว่าน้ำตกแท้บ่หรือบ่แท้เนาะ
ไปอีหลีบ่
โอเคเด้อบ่เนาะเว้าหยอกซื่อๆลงเนาะข้อมูลพื้นฐานก็บ่มีเนาะ
บ่รู้จักหยังเลยเนาะ
มาแบบบ่รู้จักหยังเลย
บ่รู้แม้แต่ทางมาเนาะ
บ๊อบบี้สิเก็บภาพ landscape ไว้เนาะเพื่อเอาไปขายทุย
เอาไปยืมนะครับ
คิดว่าสิเจอสัตว์ประหลาดเนาะน่าจะเป็นกบโกป่าเนาะ
กับโกปูเนาะ
แต่ เขียวแหลมๆเนาะจากการเห็นมาเฮ้ยฮอดแล้วเนาะโอ้ทางลงอันตรายเกินเก็บภาพโดยบ๊อบบี้เนาะภาพถ้าเบิ่งที่ เอ็ม วี เนาะเออเออน่าจะยืมกิมโบยาลายมาวะ
ผมคิดไว้ได้เลย
ฮะ
ผมคิดไว้แต่จะขี่รถมา
<laughs>
มันคือบ่ยิง
บ๊อบบี้ทำหน้าที่เป็นช่างภาพให้กับเจ้าเนาะ <laughs> นำอยู่ที่วัดภูจำปาสักตอนติบติบติบไปได้ความรู้สึกที่ไปช่วยเหลือสังคม
ก็รู้สึกดีเนาะลูกสาวเพิ่นงามตั่วล่ะ
<laughs> เอ้าเขาเฟซนะแม่เสือขาวเด้อเสือขาวเด้อ
เสือขาวเนาะเสือขาว
<laughs> ถ่ายรูปเนาะตอนนี้เนาะฮัลโหลฮัลโหลได้ครับบ่
อยากสิบอกว่าทั้งม่วนแล้วก็ทั้งเรามาเบิ่งอิหยังที่มันวิจิตรตาที่แบบ
อ่ะ
ของของเก่าของแก่ของลาวเราหั้นนะที่เพิ่นรักษาไว้ ทั้งเมื่อยแล้วเราก็ได้แบบความซึมซับจากธรรมชาติเรื่องราวเก่าเก่าที่เฮ็ดให้เราแบบอิ่มใจได้เนาะ
อ่าแล้วก็กลับบ้านกลับบ้านเมื่อบ้านเมื่อเรือนเห็นแล้วเนาะวัดภูจำปาสักเมืองจำปาสักแขวงจำปาสักตะกี้ก็เห็นอยู่เดะเห็นแบบในรูปในหออิหยังเขาเจ้าถ่ายไปนี่นะแต่บ่เคยมามื้อนี้ได้มาแล้ว
ว้าว
ได้มาเห็นแล้วเนาะเคยเห็นในโทรทัศน์นะเคยเห็นในโทรทัศน์แต่ว่าบ่ได้ออกโทรทัศน์ดอกมันบ่แล้วเนาะโอ้ยเออเอาโอเคเด้อหนึ่งสองสามย่างมาอีกดูอ่ะได้แล้วเงาหน้าก็บ่มีเลยเป็นการหวาดเสียวเนาะเฮาสิลงได้จั่งใด
โดดแล้วกลิ้งลงไปเลยเนาะ
โอ้โหจะบ่ยอมกระแทกเนาะ <laughs> เอ้ยอย่าว้า <laughs> กลับบ้านของเราชาวอีสานเด้อ
จากที่ขึ้นภูแล้วก็ลงภูมาเรารู้สึกว่าเป็นสถานบูฮานวรรณคดีเนาะตอนนี้ก็เวลาน่าจะประมาณ
บ่ายโมงเลยเนาะ
บ่ายโมงแล้วเนาะอ่าฮะบ่ายโมงสิบเอ็ดนาที
พอดีกินข้าวเพลเลยออกมานี่
เรามาเรามาเราออกรถสิบโมง มาฮอดนี่สิบเอ็ดขึ้นไปก็สิบสองลงมาพอดีบ่ายโมง ขึ้นไปลงมาใช้เวลาอยู่หนึ่งชั่วโมงเนาะ เฮ้ยขึ้นไปก็หนึ่งชั่วโมงลงมาก็หนึ่งชั่วโมง
เป็นสอง
เป็นสองชั่วโมง <laughs> ทั้งขึ้นทั้งลงเนาะ นี่ก็ เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของเราที่ได้มา
ครั้งหนึ่งครั้งแรก
ครั้งแรกเนาะ
ครั้งทำอิฐของชีวิตเลยแหละมาวัดภู
ครั้งทำอิฐของชีวิตอ่ะเนาะ ไปกินข้าวกันเนาะแล้วยังไปพ้อกันที่หาดเลย กินข้าวเนาะ มาสั่งเฟอกินตอนนี้ นี่เลย
ฮอดบ่กินข้าวแล้วเนาะ แต่บ่รู้ว่าฮอดไสเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
อ่า
ก็น่าจะประมาณ ทางหน้านี่จะเป็นห้องการเมือง บ่หรือบ่ห้องการทหารประมาณนี้แหละ นี่คือเรามากินเนาะ
กินเฟอ
บูบี้กินเผอกินเผอบ่
กินเฟอกินเฟอ
อ้อ เออ เป็นตาแซ่บเหลือเกิน เป็นจั่งใดรสชาติ
แซ่บเนาะ สุดยอดเลย
อื้อหือ จวดเลยจวดเลย
แม่อยากให้หนูดูแพงไหมคะ อยากสิลูก ถ้าแม่อยากให้หนูดูแพง แม่ต้องพูดให้น้อยกว่านี้นะคะ
ว่าขนาด
You know I'm gonna get.
เผ็ด อ่ะเนาะ อ่ะหลังจากที่กินข้าวแล้วล่ะ ขอปิดคลิปเลยเด้อบัดนี้เด้อเพราะว่าแบตสิเบิด เมื่อยย้านคาเวียกยังบ่ได้ถ่าย อ่ะขอขอบใจหลายๆที่รับชมเนาะเดี๋ยว คลิปหน้าสิพาไปเล่น ไสก็ยังบ่รู้เนาะถ้าติดตามชมเลย คลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อน เมื่อยแรง กินไวเถิด
มันฮ้อน